วิธีติดตะขอเสื้อในไว้คล้องกับตัวหนอนสำหรับชุดแสกหรือแขนตุ๊กตา
มาค่ะมาดูวิธีติดตัวหนอนจับเอาไว้เลยนะคะ วาง จับระดับเลย เตรียมด้ายคู่นะคะ ก่อนใช้เล็บจิกไว้นะ นี่ค่ะ ตักน้อยๆนะไม่ต้องไปตักเยอะเดี๋ยวคอเสื้อด้านล่างนะมันจะแลดูย่นๆนะคะอันนี้มีส่วนนะนี่ค่ะ แล้วมุดเข้าไปด้านในนะคะ ตรงที่เป็นตะขอตรงนี้เราจะใช้ด้ายตรงนี้ยึดเอาไว้ไม่ให้เขาเปิดประงาบประงาบเนี่ยตรงนี้นี่ อันนี้เกี่ยวได้เกี่ยว มุดเข้าไปด้านใน ดึงให้แน่นนี่ค่ะ ย้อนกลับอีกรอบหนึ่ง คล้องอีกรอบหนึ่งนะคะคล้องตัวตะขอที่เป็นตะขอตรงนี้นี่ค่ะดึงให้แน่นนะคะคล้องอีกรอบหนึ่ง ผูกปมได้เลยค่ะ เราก็จะได้ตะขอไปติดกับตัวหนอนที่คอของคอเสื้อชุดแสกเนาะ
ติดตะขอเสร็จแล้วเราก็จะถักตัวหนอนสำหรับคล้องชุดแสกนะคะ
อันนี้ด้านในด้านในอันนี้ด้านนอกนะคะตัวนี้ด้านนอกเราจะมามุดปมด้ายไว้ด้านในซ่อนปมด้ายไว้ด้านในนะคะจิกจิกน้อยๆนะนี่ค่ะ ทีนี้ก้าวยาวของตัวหนอนยาวนิดนึงนะคะประมาณครึ่งเซนนะประมาณครึ่งเซนค่ะ ดึงด้ายให้เขา เขย่งขึ้นมาหน่อยนึงไม่ต้องให้แน่นเกินนะตรงนี้ไม่ต้องให้แน่นเกินเอาหลวมๆ ทำทั้งหมด3รอบนะคะ ทำทั้งหมด3รอบทำไมต้อง3รอบเพราะว่าเราต้องการให้ตัวหนอนที่จะคล้องกับตะขอให้แข็งแรงนะคะให้ดูแข็งแรงนี่ค่ะพอได้รอบที่3เสร็จใช้ก้นเข็มนะดึงได้ตรงนี้ขึ้นมาให้ได้ระดับก่อนแบบนี้นะนี่ค่ะพอได้เสร็จแล้วระดับ จัดแจงถักตัวหนอนนี่ค่ะนิ้วชี้นะคะนิ้วชี้ของเราตวัดด้ายไปอย่างนี้ใช้ก้นเข็มแยงนะคะก้นเข็มนี่ค่ะ ดึง จัดแจงลายของหนอนตัวหนอนด้วยนะคะนี่ค่ะเราต้องจัดระเบียบเขาด้วยนะไม่ใช่ว่าดึงเอาดึงเอานะไม่สวยนะนี่ค่ะเราต้องการให้ตัวหนอนถึงจะเป็นถึงอยู่ด้านในเราก็ต้องการให้เขาสวยนะ นี่ค่ะดึงจัดให้เข้าไปทางเดียวกัน นี่ค่ะ เขาก็จะมีลวดลายของเขานะคะตัวหนอนเวลาเราถักแบบนี้นะนี่ค่ะนิ้วชี้ของเราตวัดแบบนี้เลยนี่ค่ะ นะนี่ ดึงไปก้นเข็ม แยงเข้าไปดึงนะคะ นี่ค่ะเวลาเราดึงเข็มนิ้วชี้เราก็ค่อยๆปล่อยด้ายออกนะคะดึง นะคะ อันนี้ทำบ่อยๆฝึกทำบ่อยๆนะคะเดี๋ยวเราจะคล่องเราจะมีความสุขกับการทำงานเก็บเล็กเก็บน้อยอย่างนี้มากนะการเก็บงานเก็บรายละเอียดนะคะพวกนี้เราจะมีความสุขมากถ้าเราทำบ่อยๆแล้วทำเป็นนะคะพอ เต็มแล้วนะถักตัวหนอนเต็มแล้วก็เก็บรายละเอียดเลยค่ะซ่อนได้หาที่ซ่อนได้ผูกปมให้เรียบร้อยนะคะเอาให้แน่นเลยจ้ะ ค่อยไปค่อยมานี่ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะเราก็จะรูด นี่ค่ะที่เราถักตัวหนอนเอาไว้นะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมเราก็จะได้ตะขอติดไม่หลุดเห็นด้านในไหมเอ่ย ขอบคุณนะคะที่รับชมหัดทำกันนะคะ